ส่วนมากจะใส่แต่กะปิ ใส่ตามไปกับน้ำพริกนี่ใส่พริกแห้งว่าพริกดิบ อันนี้แม่ใส่พริกแห้งนะใส่พริกขี้หนูแดงก็ได้เนาะ พริกดิบก็ได้ แล้วแต่เอาลูกโดดมาลอยหน่อยก็ได้แต่ว่าไม่เอาอะเผ็ด เพื่อความสวยงามอ่ะคนที่เขาชอบกินเผ็ดก็ก็จะใส่ลูกโดดลงไปด้วยมันเหมือนแกงขี้เหล็กเลยอ่ะคล้ายๆแกงขี้เหล็ก แต่ไม่มีน้ำใบย่านางเพราะน้ำมันเป็นสี สีออกดำๆอยู่แล้วเนาะ ไม่น่าเชื่อนะบอนมันเป็นสีเขียวเนาะ พอเรามาแกง ที่จริงอ่ะต้องใช้ใบเผือกยิ่งอร่อยค่ะใบเผือกใบอ่อนเขาอะที่มันพันๆอยู่อะ ไม่เอาใบแก่นะคะไม่อร่อย เดือดมากแล้วดัง หอมขิงบ้านเฮา เลือกเอาตัวนาย เป็นของพื้นเมือง เป็นเรื่องสบาย เรื่องสปามากมี ฟังให้ดีนะ ฟังเสียอยากเป็นเธอ มากลืนน้ำลายแกงนี้เราต้องให้งวด งวดเลยเหรอถ้าถ้ามันเหลือหลายวันแล้วห่อใบตองแล้วเอามาหมกอีกทีนะคะ ยิ่งอร่อยเลยหอม เนาะถ้ามันเหลือหลายวันแล้วการอุ่นเนาะ
อืม
ใส่ใบตองแล้วหมก นี่เห็นเห็นเนื้อมะเขือไหมคะมะเขือคืนสีเหลือง
น้ำแห้งๆอืม
อืมต้องเคี่ยวให้น้ำแห้งเลย เท้าสะเอวละ หญิงแม่เท้าสะเอวแล้ว อย่าให้ฉันได้โมโหนะ มีความทุกข์อะไรก็เห็นแม่แล้วก็หายทุกข์แล้ว มีแม่นี่แหละ มอบคำว่ารักไปด้วยใช่ไหม สายตาที่เจ้าส่งไป ให้กับเขาคนนั้น ที่ยืนตรงหน้า มีค่าเหมือนคนไกลกัน เพราะใจเจ้านั้น ยังมีอ้ายคอยร่วมทาง อ้ายจึงสิ้นหวังนั่งเป็นเจ้าของ เมื่อใจเผลอไปไฟปอง จึงต้อง นอนฝันค้าง
พี่แก้วเนี่ยผมมักอัน ดอกนิ้วนะเนี่ยแก่ดอกนิ้วใหญ่ๆอยู่นะ
อ๋อใส่ดอกงิ้วด้วยก็ได้เหมือนน้ำเงี้ยวเลยเนาะ
อืม อืม
ดอกงิ้วแดงอะค่ะเอามาตากแห้ง
ยายไม่ชอบ
แล้วเวลาเรา มันคล้ายๆแกงแคเนาะ
อืม
เอามาแช่น้ำแล้วก็เอาใส่ลงไปด้วย คนเฒ่าคนแก่เขาชอบ แต่ยายไม่ชอบ ยายเขาไม่ใช่คนแก่นะคะ เขาแค่แปดสิบเอ็ดเอง เขาบอกว่ายายยายชวดอ่ะ ชอบกิน ยายชวดชื่อแก้วเหมือนกัน แก้วก็ชื่อแก้ว คนเหนือชอบตั้งชื่อลูก แก้ว ผู้ชายก็ชื่อคำ คือมันเป็นชื่อที่ดีนะคะ แก้วนี่ก็คือแก้ว แก้วแหวนเงินทองค่ะ คนเหนือก็เลยจะชื่อแก้วเยอะ แล้วผู้ชายก็จะชื่อคำ ผู้หญิงก็ชื่อคำเนาะ คำก็คือทอง ภาษาเหนือเนี่ย ทองคำอ่ะ เขาเรียกคำ ก็คือทองคำนั่นเอง คือเป็นชื่อที่ดีไง น้องแก้ว ไอ้คำเนี่ย ภาษาเหนือนะ ผู้ชายก็จะชื่อแก้วมาลูน มาลูนคือมาทีหลังเขานะคะ ความหมายของคำว่ามาลูน มาหมาลูนเนาะยายเนาะ
อืม ลูกละมาลุ้น
ลูกล่ามาลูน หมายถึงลูกคนสุดท้องอ่ะ มาทีหลังเขาคือชื่อแก้วมาลูน นะเดือดเยอะมากเลย แม่กับเบาๆไฟหน่อยมันจะได้แบบกระเด็นดู แล้วกับมันจะไม่ได้ไหม้ต้นก้นหม้อ พอมันเริ่มเล่นเราก็เบาไฟลงเคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้น้ำมันงวดนะคะ ไม่ให้ไม่ให้น้ำเยอะอย่างนี้นะ ให้น้ำค่อยๆแห้งไปเนาะ แต่ที่จริงอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ต้องให้ข้นๆ ภาษาเหนือเขาเรียกแกงขี้ควาย มันจะเละๆค่ะ คล้ายขี้ควาย คน